ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ FC มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับ วันนี้พ่อแต้มสิมีแนวทางเลขบน หลักสิบ มาได้แค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ FC เข้ามาแล้วประมาณ20งวดครับ FC ครับ เอาก่อนอื่นพ่อแต้มก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ ครับอันนี้พ่อแต้มคนที่พามาเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ เดินดีครับเลขสูตรนี้เดินดี เลข3ตัว มาได้ ตัวถึง2ตัวนะครับเนาะ ครับเพชรบ่ยากหรอกครับนี่ FC พ่อแต้มสิพาเฮ็ดตามนี้เนาะครับเนาะ พ่อแต้มสิพาเฮ็ดได้หลายงวดได้จังหน่อยเนาะครับ FC เพราะว่ามัน ก็บ่ได้บวกหลาย1 2 3 4 5 6 7งวด10 10หน่วยบนเนาะครับ FC เนาะ เอาตะเจ็ด 7 3 7 8 6 7 8ล่าง 0 3 9 7 0 6 1 8 ล่าง 1 0 3 9 5 9 1 9 ล่าง 5 8 6 5 8 6 4 2 ล่าง 0 9 1 5 5 0 1 2 ล่าง 0 6 319 196 ล่าง 0 2 ล่าสุด 3 6 1 8 0 7 ล่าง 9 2 ครับ อันนี้เอาตัวใดมาบวกกันเนาะ FC เนาะ หลักแสน สัตว์นี่เนาะครับ FC เนาะ หลักแสน วันนี้หลักแสนหลักหน่วย ล่าง นี่ครับ FC มาได้เฉพาะหลักสิบหลักหน่วย อันนี้2 7 14มันบ่ครับ FC อันนี้3บวก3เป็น6 4 4บวก6เป็น10เป็นบ่ครับ FC 10เขาก็ใส่0 0 1 2จังสี่ครับ FC วันนี้2 9 18 0ก็บ่ต้องนับนะครับเนาะ2 9 18เฮาก็ใส่8ครับ FC 8 9 0จังสี่ครับ ง่ายๆครับเลขบ่เฮ็ดบ่ยาก อันนี้ก็3บวก3เป็น6นะครับเนาะ อันนี้8บวก8ก็เป็น16 6บวก6ก็เป็น12แม่นบ่ครับ FC เฮาก็ใส่2 3 4ครับ นี่ก็2 6 12นี่2 9 18นะครับเนาะ8บวก2ก็เป็น10 10เฮาก็ใส่0 0 1 2ครับจังสี่ครับ FC อันนี้ก็1บวก1เป็น2แม่นบ่ครับ อันนี้2 6กับ12 2บวก2บวก2ก็เป็น4แม่นบ่ครับ เฮาก็ใส่4 5 6ครับแม่นบ่ครับ FC นี่ก็อันนี้ก็3บวก3เป็น6 2บวก2เป็น4 6บวก4ก็เป็น10นะครับ FC เนาะ10เฮาก็ใส่0 0 1 2ครับ <coughs> ล่าสุดนะครับ FC โอ้นี่คือล่าสุดเนาะออกบัดนี้งวดที่จะถึงนี่นะครับ FC 3บวก3เป็น6 2บวก2เป็น4แม่นบ่ครับ6บวก4ก็เป็น10 10เฮาก็ใส่0 0 1 2นี่ครับ FC เลขเฮ็ดง่ายๆครับแต่ว่าเลขเดินดี ครับอันนี้ก็มันก็มาเข้า18เนาะครับ FC เนาะอันนี้พอเตรียมเอาแต่เลขบนนะครับเด้อ เลขบน คือเลขบนนี้ บ่หลุดนะครับ FC บอกกันง่ายๆบอกกันตรงๆแต่ว่ามาได้ทั้งเลขล่างพร้อมมาครับว่า0110มาเลขล่างพร้อม วันนี้งวดต่อมา9 919 9ตัวนี้เขาทั้งหลักร้อย หลักหน่วยนะครับเนาะที่แน่ๆคือแต่หลักหน่วยหลักสิบนะครับ FC แต่มาหลักร้อยนะมันเป็นเลขหาบ กระสร้างมันเนาะครับเนาะ ถ้า8ตัวนี้ก็ยังมาล่างอยู่ ครับ แต่ว่าพอเตรียมเอาแตะบนนะครับเด้อ FC อย่าสับสน นะครับเนาะคือเลขบน มาได้หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ FC งวดต่อมา มันก็มาออก6 4 2 2กับ4นี่มานำกันครับ FC นี่ ครับเดินดีครับเลขสูตรนี้ 4 2ล่านี่มานี่ครับนี่0 1 2มาเบิดคู่ตัวครับ FC นี่ มาทั้ง3ตัวเลย0 1 2บ่ครับ มางวดต่อมา ได้4 5 6 6ตัวนี้ก็มาเข้าหลักหน่วย บ่ครับ หลักหน่วยบน ล่าสุด0 1 2 0ก็มาเข้า8 0 7นี่ครับ FC เนาะก็เข้า0ครับ2นี่ไปล่างสร้างมันเฮาบ่เอา นี่ละงวดที่จะถึงนี่ครับ FC 012 นี่ 10 หน่วยบนนะครับเด้อ FC เขามาแล้ว20งวดครับ FC 20 งวด 20 กว่างวดได้เนาะ FC ได้สูตรแล้วก็ลองเฮ็ดย้อนหลังมึงนะครับเด้อนี่ 10 หน่วยบนเดินดี 20 งวดยังไม่หลุดนะครับเนาะ ซัดเนาะครับ FC ซัดอยู่ตรงเนาะ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC มันบวกง่ายพอแต้มก็เลยย้อนให้เงาๆได้จักหน่อยเนาะครับเนาะหลายสูตรโอดหลาย <laughs> หลายงวดนะครับ FC ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ย้อนหลังเบิ่ง นะครับ 10 หน่วยบนนะครับเนาะ FC พอแต้มขอย้ำอีกเด้อครับเด้อบนเป็นเลขล่างเด้เลขบน นะครับเนาะมาได้แค่หลัก10กับหลักหน่วย ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะพอเตรียมเห็นว่ามันเดินดี ครับก็เลยเอามาฝากพี่ตอนน้องฝาก ผู้มักคิดมักคำนวณคือกันกับพ่อเตรียมเนาะครับเนาะ ครับ ก็เฮ็ดย้อนหลังมึงนะครับเด้อ FC ได้สูตรไปแล้ว ครับก็หลายงวดอยู่มานำกันก็มีบ่มานำกันก็มีนะครับเนาะทีเนี่ยคือต้องมีตัวหนึ่งละ ในนี้ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้แล้วบ่ครับ FC ครับเอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอีกเด้อครับเด้อ FC เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะ ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ห้ามเจ็บห้ามจนเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้คันเขามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับผู้เขามาใหม่มาเห็น อยากได้สูตรไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันก็แคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮ็ดง่ายๆนี่คือเลขล่างนะครับนี่อีกเลขล่าง หลักแสน บวก2เทือ หลักหน่วยล่างก็บวก2เทือได้ทันแล้วก็มาเดินมา3ตัวคือพ่อแต้มผ้าเฮ็ดนี่แหละเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็พ่อแต้มมีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอกราบสวัสดีครับ